และเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับ ผู้บริหารค่ายเพลงน้องใหม่ไฟแรง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มันเรายังเดียวนะผมรักลงลึกไทยมันอ่อนรักไว้ไม่ทั้งใจว่าผู้สาวเขาสีเขารักน้อง เราไปในงานมันตักสาพักสลังรักกันวันไทยสะโพกสะเกิดมีเสียงเขาเทเทละ เขาคงสีขังเขาคงสีย่องจนกองวันยองแต่สีเห็นกันรู้ว่าเขาก็อยากขึ้นมาให้บานใจ ให้สุขให้สักเขาบุญเอวสะเดือสมัยในคืนสว่างสักได้เงินไทยในเดือนยามเธอมีแห่งคือออนไลน์เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอมแฟนเรา ที่เคยกอดเศร้าก็แล้ว เอาเอินไอเด้อยามเธอถึงสวรรค์ เอินเสือให้เบาๆเด้อยามเธอมีแห่ง เจ้าบ้านเงินดังตาการอบานนังรอบางใจน้องมาแค่บ้านปากเงินเขาป่วยบ้านกันไม่แขวน เงินได้บ่หนักตาบ่หน้าหนักบ่ใหญ่บ่มีอย่างให้เราใจคือกับเจ้าบ้านผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากกับการแสดงกินตับเจ้าจนสวัสดิ์แยกกินเดี๋ยวจังแม่นแสดงใจ แซ่บดีมีแห่แซ่บดีมีเฮียหรือไม่ได้เด็กคือสว่างได้เอินไอเด้อยามเธอมีแห่คือออนไอเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก็แล้ว เอินไอเด้อยามเธอถึงสวรรค์ เอินเสือ เบา เด้อยามเธอมีแฟน เอลซีดีขอเสียงหน่อยเร็ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาหลุด มาเร็วดิแท้ คือทอดอายเนี่ยเด้ออยากจะรับรู้กันกับเขา ให้คือทอดแฟนเรา ที่เคยอยากกอดเศร้าก็แล้ว เอินอายเนี่ยเด้ออยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาวเอินสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอแห่งกระเซาจะบังเงินหนาตาก็รอมาหลังพ่อบังใจน้องมาเทบ้ามาคือเงินเขาหวยมันกันเล็ก เงินได้บ่หนาตาบ่พลาดมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอย่างใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง เออแล้วนี่ละเขาสิเปิดฉากกับการแสดงกินกับเจ้าจนสวัสดิ์แจ้งคิดแล้วจะแม่นแสดงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บเด็กมีเฮียดูไอได้เด็กอยู่สวรรค์สั้นได้เดินได้เดินยามเธอมีแห้งคืนฮอดไอเด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือฮอดแฟนเราที่เคยอยากกอดเศร้าก็แล้ว เอินอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์ เอินสื่ออายเบาแน่เด้อพยายามเธอมีแห้ง เอินสื่ออายเบา แน่เด้อพยายามเธอมีแห้ง คนอยากมีแห้งอยู่ใส่คนอยากมีแห้งอ่ะ โตเกียวมิวสิคพยาบาลฟินแลนด์สวัสดีครับ ได้ที่กันละบอดี เอาเห็นหน้าข่อยบ่ละขึ้นหน้าเมื่อถึงเมื่อดีคนเห็นหน้าข่อยบ่ สวัสดีครับจากผู้บ้านฟินแลนด์สวัสดีทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีพร้อมพี่น้องทางไลฟ์สดที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่นะครับผมมอยก็กินเลด้วยนะครับมอยก็กินเลสุขุสุขนน้ำเด้ออาจจะบอกบ่ทองบ่ของปานไหน ไม่อย่างอ่ะคุณแม่นี่อย่างมาให้ผมเลยเนี่ย ขอบพระคุณครับอะไรฮะไม่ใช่ของเมานะฮะ ของอร่อยใช่ไหมฮะขอบพระคุณนะครับของอร่อยป้า มากอร่อยตัวนี้มากอร่อยของเสียงของนัวนะครับผมด้านหลังใช้แบบด้านหลังเมาไปครับด้านหลังมา ป้าป่านเมาไปคุณป้าป่าทั้งหลายเมาไปนะฮะเมาไปครับ ที่ป้าเอาขออนุญาตมากหมุนสักวันเรื่องหมุนเรื่องเนาะ ครับผม อยากบอกคุณพี่คุณแม่ให้คุณพี่หรือคุณแม่เนี่ยคุณแม่เนาะ เอาลำมาให้ก่อนขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับผม ป้า บ้านฮักพยาบาลฟินแลนด์ไทยผสมฟินแลนด์ตัวนี้ก็จะอะไร ขอบพระคุณครับมา ถ้าได้แล้วบอกลูกเอา ยิ้มฟานเห็นบ่เห็นหน้าข่อยบ่หน้าข่อยม่วงแล้วนี่ ป้าคิดฮอดหลายดีใจหลายครับพี่น้องมาอยากบ้านเกิดเมียนอกเจ้าของ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณหลายๆสุขุสุขคน เติมได้ในตัวมากแต่ว่าอยู่ประเทศฟินแลนด์นี่ล่ะโจนมากลายเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยังก่อนครับบอสก้ามีมือนี่มืออื่นคือบินตีซี่แล้วมาเนี่ยครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณหลายๆครับป้า ครับผมขอบพระคุณครับป้าชอบเงิน มันถอดออกมันสิขาดป่ะเนี่ยว่าขาดมันป่ะนี่เทปเนี่ย ไข่ขาดเนี่ยไข่โทรหาน้ำจูกันเจ้าเงินไปดิ แม่นบ่ครับผมโอ้ขอบพระคุณมากมายครับผมขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับสวัสดีป้านิดป้าปานด้วยนะครับโอ้ย โดนปีนี้ศาสตร์นอ7 ปี 8 ปีเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อุตส่าห์ขางานล่างานแม่กำลังใจลูกกำลังใจร้านเอาเขาอยากบ้านเอาพี่ย่าเอาไฟเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีป้าปาโอ้เป็นจังไงเนี่ยนี่สมัยนี้คือรอเนาะสวยเหมือนเดิม <laughs> ใช้มือนี่ผู้ใดเกิดมือนี่แน่ผู้ใดเกิดมือนี่แน่ที่มันเกิดว่าผู้ใดเกิดย้อนหลังย้อนหรือมีบอ แล้วจะได้ลองที่เดียว มีบอใส่เค้กคือเขาอยู่ใส่แปลว่าแปลว่าเปาไอ้คนเด้อ12 มีนาทีอันนี้เดี๋ยวเดียวไหน11 มีนาพี่ผู้ใดเกิดอีกบอจะได้สวดที่เดียวโอ้ยจะได้ฟังร้องเพลงที่เดียว <laughs> เกิดเป็นบอ ขอบพระคุณครับผู้มีความเงินไทยหมดอยู่นี่เติ้ล ถ้าได้เห็นกองว่าอยู่ป่าหามบอกผู้ใดบ้านนอกมือนี่ได้เห็นกองว่าอยู่ป่าหามแน่นอนแม่บอกกองว่าอยู่ใช่ไหมล่ะได้เห็นแน่นอนนะครับผมอาขออนุญาตวันนี้ใครเกิดวันนี้ขออนุญาตร้องเพลงให้กับเจ้าของวันเกิดด้วยท่านพอคีเขาเอาว่าท่านบอ ครับเอาท่านสิร้องเพลงสาขาที่หนึ่งเด้อเอาคุณพี่เอาเพลงไหนคุณพี่มาเดียว กอดคนนอกใจเอาขอเสียงคนโดนนอกใจหน่อย หาไม่ลงหัวกันนะ